สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ที่พาแฟนหงส์ทุกคน ลุยตลาดซื้อขายแบบเจาะลึก ทะลุทุกข่าวสาร หวดทุกมุม รอบเช้าของวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 บอกเลยว่า EP นี้ดราม่าเดือด ทั้งฝั่งของอิซาคที่เริ่มไม่โอเคกับข่าวลือไปหงส์แดง และฝั่งของดาร์วิน นูนเยส ที่ดูเหมือนจะใกล้ถึงเวลาแยกทาง และแดงทั้งใจแต่ใจบางเพราะข่าวนี้เลยจริง ๆ เพราะหลุยส์ ดิอาซ ปีกขวัญใจเดอะค็อปกำลังจะเปิดใจย้ายทีม บาเยิร์นมิวนิกมาแรงมาก และนี่คือจุดเปลี่ยนของแนวรุกลิเวอร์พูลในยุคใหม่ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ข่าวแรก อิซาคไม่สบายใจกับข่าวลือซบลิเวอร์พูล อเล็กซานเดอร์ อิซาคกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลรู้สึกไม่ค่อยโอเค กับข่าวย้ายทีม โดยเฉพาะข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล The Telegraph รายงานว่านักเตะเริ่มกังวลกับความพยายามของหลายสโมสรที่ตามจีบ รวมถึงหงส์แดงด้วย ด้านนิวคาสเซิลก็ยังยืนยันชัดตลอดว่าไม่ขาย แต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่คือ สโมสรยังไม่สามารถต่อสัญญากับเขาได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายใน นี่มันเริ่มสั่นคลอนแบบมีนัยยะสำคัญเลยครับเดอะค็อปถึงแม้อิซาคจะไม่ได้เป็นนักเตะประเภทที่งอแงขอย้าย แต่พอเอเย่นของเขาเริ่มรู้สึกถูกเมิน แถมลิเวอร์พูลเองก็ดันไปคว้าเอกิติเก้มาก่อน เรื่องนี้เลยเหมือนโดนโยงทุกทาง ทั้งอารมณ์ ทั้งจังหวะ ยิ่งล่าสุดจาก The Independent บอกว่าอิซาคเริ่มลังเลในใจ นี่แหละที่อาจจุดชนวนดีลแตกหักแบบไม่ตั้งตัว ข่าวต่อมา นูนเยส สั่นสะเทือน ส่ออำลาหงส์จริง ดาร์วิน นูนเยส โดนวิเคราะห์ว่าอาจกลายเป็นตัวแปรหลักของตลาดหงส์แดง หลังจากที่ลิเวอร์พูลทุ่มซื้อเอกิติเก้ ดึงเวียตส์ฟริมปอง ตลาดดูแน่นจนน่าอึดอัด แม้นูนเยสจะยิงแฮตทริกในเกมกับสโต๊ก แต่มีรายงานหลายสำนักชี้ว่า หงส์แดงพร้อมรับฟังข้อเสนอ 4 ทีมเต็งคว้าตัวนูนเยส 1. อัลฮิลาน ซาอุ พร้อมเปย์หนัก 2. เอซีมิลาน สนใจแต่ยังลุ้นเรื่องงบ 3. บาเยิร์นมิวนิกใช้ได้ทั้งหน้าเป้าและปีก 4. นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยื่นแผนสำรองไว้หากอิซากย้ายจริง เดอะค็อปครับ นี่คือช่วงเวลาตัดสินอนาคตของดาร์วินอย่างแท้จริง เขาเป็นที่รักของเพื่อนในทีม แต่ในมุมของสล็อตโค้ชใหม่ของเราอาจมองว่ายังไม่คมพอ การขายตอนนี้อาจเป็นทางเลือกที่กล้าเสี่ยงเพื่อเอาทุนคืน และนำงบไปปรับทัพเพิ่มอีก และข่าวใหญ่ของวันนี้ หลุยส์ ดิอาซเปิดใจย้าย หงส์มีสิทธิ์เสียแนวรุกคนสำคัญ ฟาบริซิโอ โร Romano นักข่าวสายย้ายทีมอันดับหนึ่งแห่งแพลตฟอร์ม X ออกมายืนยันเองว่า หลุยส์ ดิอาซเปิดใจพร้อมย้ายไปบาเยิร์นแล้ว ตอนนี้บาเยิร์นกำลังเตรียมข้อเสนอใหม่ มาทาบทามปีกเบอร์ 7 ของหงส์แดง ซึ่งซีซั่นก่อนเขาซัดไป 17 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จาก 50 เกม เอาจริงๆ ข่าวนี้ไม่ใช่ฟ้าผ่าใส่แอนฟิลด์นะครับ แต่เหมือนพายุที่ค่อยๆ ตั้งเค้า เพราะก่อนหน้านี้บาเยิร์นเคยจีบดิอาซมาแล้ว แต่ตอนนั้นนักเตะยังไม่เปิดใจ คราวนี้คือทัศนคติเปลี่ยน และเมื่อ Romano พูดแบบนี้ มันคือเรื่องจริงแน่นอน 90% ทำไมดิอาซเปิดใจ หนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือบทบาทในทีม ตอนนี้อาร์เน่ สล็อตดูจะมองโคดี้ กักโปเป็นตัวหลักฝั่งซ้าย และกำลังวางระบบใหม่ที่เน้นเกมในแดนกลาง บวกกับการมาถึงของฟลอเรียน เวียตส์ เจเรมี่ ฟริมปอง และจ่อๆอย่างฮูโก เอกิติเก้ แนวรุกลิเวอร์พูลเลยแน่นมาก จนดิอาซอาจกลัวโอกาสลงสนามลดลง ดิอาซเป็นนักเตะที่เล่นด้วยหัวใจ เขาสู้ตลอด แต่เมื่อเห็นว่าอนาคตเริ่มไม่แน่นอน แล้วพอบาเยิร์นยักษ์ใหญ่ที่มีความมั่นคง แถมมีโอกาสลุ้นแชมป์ทุกรายการ ยื่นมือมา การเปิดใจก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรเลยครับ แล้วหงส์จะเอายังไง Romano เผยอีกว่าถ้าดีอาซย้ายลิเวอร์พูลมีแผนชัดเจนในการหาปีกใหม่ทดแทน ชื่อของเฟเดริโก เคียซ่าจากยูเวนตุสก็ยังอยู่ในข่าย แต่ก็มีข่าวว่าอาจย้ายออกเหมือนกัน สถานการณ์นี้ทำให้แฟนหงส์ต้องเตรียมใจไว้ครับว่า แนวรุกอาจเปลี่ยนหน้าเกือบหมดในฤดูกาลนี้ ปีกตอนนี้ของหงส์แดง ดีอาซอาจย้าย เคียซ่าส่อโดนขาย ซาร่ารอข้อเสนอซาอุ และกักโป เวียตส์ ฟริมปอง อาจหมุนเวียนกันเล่นปีกมากขึ้น หงส์เปลี่ยนยุคหรือแค่ refresh ดีลของเอกิติเก้สะท้อนว่าเรากำลังสร้างแนวรุกใหม่ การเสียดีอาซเจ็บแน่ แต่ถ้าเอาเงินมาเสริมตัวที่เข้าแผนสล็อตได้ มันก็น่าสนใจ บาเยิร์นพร้อมจ่ายหนัก และ Romano ย้ำชัดว่าข้อเสนอจะมาถึงเร็วๆนี้ หงส์จะขายไหม ถ้าขายใครจะมาแทน และถ้าดีอาซไปบาเยิร์นนี่คือการเสียหัวใจแห่งเกมริมเส้น หรือการเปิดทางให้ยุคใหม่กันแน่ สรุปสั้นๆให้นะครับ หลุยส์ ดิอาซเปิดใจย้ายไปบาเยิร์น Romano คอนเฟิร์ม บาเยิร์นเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่เร็วๆนี้ ดิอาซคือเป้าหมายอันดับหนึ่งลิเวอร์พูลมีแผนสำรองไว้แล้ว หากต้องเสียดิอาซกับเคียซ่า โคดี้ กักโป ฟริมปอง และเวียตส์อาจขึ้นมาเป็นตัวหลักในระบบใหม่ แนวรุกหงส์เปลี่ยนแปลงแน่นอนในยุคของอาร์เน่ สล็อต อิซาคเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงในนิวคาสเซิลแต่ยังไม่มีท่าทีขอย้าย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ นูนเยสกำลังถูกผลักเบาๆ ให้ออกจากแอนฟิลด์เพื่อเปิดทางสไตล์ใหม่ของอาร์เน่ สล็อต เอกิติเก้นับถอยหลังตรวจร่างกายเปิดตัวเร็วๆนี้ ตลาดลิเวอร์พูลยังไม่หยุด ทุกดีลตอนนี้คือหมากกลยุทธ์ จบไปแบบดุเดือดครับกับหงส์แดงอัปเดต EP นี้ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์สไตล์เจาะลึก แปลข่าวสดใหม่ วิเคราะห์กันตรงๆแบบนี้ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับ แล้วเจอกัน EP หน้ากับทุกความเคลื่อนไหวของทีมรักของพวกเราลิเวอร์พูลและจำไว้เสมอครับว่า you never walk alone.